สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูมะนาว ช่วงนี้ฝนกระปริกกระปรอยไม่ได้ออกไปไหน ก็ต้องถ่ายคลิปอยู่แถวแถวนี้ อยู่แถวสำนักงานนี่แหละ นี่เห็นไหมเอ่ย ก็ถึงแม้มันจะ ไม่ค่อยสวยเนาะมาติดหน้าเพิ่งผ่านหน้าแล้งมาไม่นาน พอได้ฝนก็ได้มีมีลูก แต่ก็โอเคอยู่นะหลายลูกอยู่ นั่นไง เนี่ยส่วนมากจะอยู่ล่างๆเห็นไหมคะ นี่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 เพิ่งจะออกก็มี เยอะ เห็นนะคะ
เอาไปไหนอ่ะ เดินไปไหน
ต้นโตพอสมควร ลูกก็พอได้เก็บกินอยู่เนาะ สวยสวยไหมเอ่ย อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืมด้านนี้ไม่ค่อยมีลูกเออมันมีลูกด้านเดียวด้านนี้ไม่ โอ้มันไม่โดนแสง ด้านโน้นแสงจะเยอะกว่า ด้านนี้โอกาสโดนแสงแดดไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันติดชายคา มันเลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีผลออกเท่าไหร่ ต้องด้านนี้เนี่ยด้านนี้ลูกจะเยอะ เพราะด้านนี้มีแสงแดดให้เห็น ด้านโน้นมันไม่ได้สังเคราะห์แสงก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีลูกสักเท่าไหร่ โอ้นี่ตรงนี้ไม่เห็นนี่นี่ลูกใหญ่ตรงนี้ นี่ หลังจากมีฝนมาสักพักหนึ่ง ก็ ช่วงนี้ไม่ต้องหาซื้อมะนาวแล้ว เมื่อก่อนมะนาวไม่มีสักลูกนึงแต่ละต้นตั้งหลายต้นแต่ไม่มีลูก ช่วงนี้โอเคเลย โอเคเลย พอเป็นมันก็เป็นทุกต้นนะช่วงไม่มีมันก็ไม่มีเอาเลย พอออกก็ออกซะเยอะเลย อืม อืม อื ต้นค็อกเทล ลูกค็อกเทลนี่เอาไปเชื่อมได้ กินเหมือนลูกชิด นี่ ว้าว นี่ต้นนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ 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 ดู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  โอ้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 
คุณยายครับน้องอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นครับ
อืมอืม อืม โอ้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  อืมอืม อืม โอ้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  โอ้กิ่งนี้เยอะเว้ย เออแปลกพอตัดใหม่ลูกมันทำไมสวยขึ้นกว่าเดิมแฮะ ดกด้วยโอ้โห ลูกเบิ่มเบิ่มเทิมเลย นี่ดูช่อนี้สามลูกนี้ใหญ่เนาะ ลูกนั้นก็สวย เออ ปีที่แล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ปีนี้พอตัดใหม่สวยเชียว อืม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  เออมันก็สุกไวเนาะถ่ายไปวันก่อน ยังไม่นั่นเลยนี่เริ่มเหลืองแล้ว โอ้น่าจะแค่สิบวันก็ได้กินแล้วเนี่ยแต่ถ้าแกงนี่โอเคได้เลย เริ่มเหลืองแล้ว เนาะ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 